เอาหรือยัง เราจะเริ่มนับแล้วนะต้นหญ้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อยู่ไหนนะ หืม อยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะ ป้อง เฮ้ย อยู่ไหนนะ หืม อะไรอยู่ข้างหลังอะ เอ๊ะ โป้ง อ้าวต้นหญ้าทำไมท่าซ่อนเธอถึงประหลาดอย่างนี้ล่ะ
ประหลาดอะไรกันล่ะ เราเห็นพุ่มก็เลยกระโดดข้ามจะไปหลบอยู่ข้างหลังที่ไหนได้ ดันกลายเป็นกองยางรถยนต์เก่าที่ใครเอามาทิ้งไว้ก็ไม่รู้
เอ๊ะ เจ้ามะขามกำลังเห่าอะไรอยู่นะ
ไม่รู้สิ
โอ้โห นกตั้งเยอะแยะ มันกำลังบินไปไหนกันน่ะ
เราก็ไม่รู้ แต่ไม่เคยเห็นนกเยอะแยะมาบินแถวนี้มาก่อนเลย ถ้าอย่างนั้นเราตามไปดูกันเลยดีกว่า
แม่ เจ้าปุ๊กลุกนี่ก็มีประโยชน์ดีเหมือนกันนะ นอกจากวันๆจะเอาแต่นอนแช่น้ำแล้วยังตื่นมากิน ยังทำหน้าที่เป็นจอบเป็นเสียมได้อีกด้วย เข้าท่าดีแฮะ
เร็ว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 ต้นหญ้า มันกำลังบินเลี้ยวไปทางนั้นแล้ว
เอ๊ะนั่นเสียงต้นกล้านี่นะ วันนี้มาเล่นซนอะไรกันอีกล่ะ อ้าว จะรีบไปไหนกันต้นกล้าต้นหญ้า
ฮะ เสียงใครน่ะ
โอ๊ย เจ็บจังเลย
เป็นอะไรมากหรือเปล่าต้นหญ้า แล้วทำไมขี่จักรยานเร็วกันอย่างนั้นล่ะ
ก็เราตามฝูงนกกันอยู่ครับคุณลุงสุวิทย์ไม่รู้พวกมันจะบินไปไหนหรือหนีอะไรกันมาก็ไม่รู้ครับ
อ๋อ ลุงเข้าใจแล้วล่ะ มันคงจะเป็นความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ ที่ทำให้นกเหล่านี้ต้องอพยพย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยกัน แต่ในปัจจุบันก็มีอีกหลายปัจจัยนะที่เป็นสาเหตุสำคัญ อย่างเช่น เรื่องของภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป การตัดไม้ทำลายป่า ความต้องการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มากจนเกินไปของมนุษย์ จนทำให้โลกของเราใบนี้ร้อนขึ้นในทุกๆวัน
อ๋อ ต้นหญ้าเข้าใจแล้วล่ะค่ะคุณลุงสุวิทย์ ถ้าอย่างนั้นคงจะเป็นมนุษย์อย่างพวกเราอีกใช่ไหมคะ ที่จะช่วยทำให้โลกใบนี้กลับมาสวยงามเหมือนเดิม